เอาล่ะรู้สึกว่าคราวนี้เราจะเจอ monster ใหม่นะฮะตอนแรกมันจะเปลี่ยนตามฤดูมั้ง ไอ้เจ้านี่เจอค้างคาวนะฮะ เอาล่ะสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Deiland Pocket Planet กันนะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยวันนี้เราก็จะวันนี้ฮะมีหลายอย่างให้ทำนะฮะนี่ที่ผมอยากทำคือไอ้ตัวนี้นะฮะ คือจะสร้างบ้านเหมือนอัปเกรดบ้านใหม่นั่นแหละนะฮะ คืออัปเกรดขึ้นเป็นเวล4มั้งน่าเวล4หรือเวล3น่าเวล3หรือเวล4นะฮะไม่รู้เป็นเวลอะไรกันไม่รู้แต่คืออัปเกรดบ้านแล้วนี้เป็นห้องแลบนะฮะแล็ปท็อปอะไรนี่แหละ คือเป็นห้องทดลองเรานะตอนนี้คือยังขาดเหล็กอยู่นะฮะ เหล็กอยู่7อันแล้วก็หินนี่มันหาไม่ยากนะฮะแต่ต้องหาเหล็กอีก7อันเท่านั้นนะไม่รู้เราจะฟาร์มจากที่ไหนนะฮะแล้วก็ quest มันจะมีไอ้ นี่นะไอ้ทอผ้าจากไอ้ คนที่มาขายของให้เรานะฮะเหมือนเป็น นักเวทนั่นแหละ มันก็ น่าจะทำได้หรอกมั้งฮะ คือผมไปฟาร์มไปแล้วแหละนะฮะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอันนี้นี่ตรงนี้นะฮะ คือใช้ได้อะ ใช้ต้น cotton นะฮะ อันนี้ใช้ได้5อันแล้ว cotton มีกี่อันมาเนี่ย เดี๋ยว มันมี cotton กี่อันนะเดี๋ยวไปดูก่อนอ๋อมี12อันฮะคือเหลือเราต้องเผื่อไว้ปลูกด้วยนะกว่าไอ้ยานขายของนั้นจะมาอีกนะฮะเอาเป็นว่าเราคับกันเลยฮะ มาฮะได้มาแล้วก็ถอผ้าไปฮะ เอาเป็นว่าเสร็จภารกิจนะฮะ คือไอ้เชือกมันก็ถอได้นะแต่เรายังไม่ทำนะฮะ เดี๋ยวได้มายังอ๋อได้มาแล้วนะเหลือแค่รอไอ้เจ้าตัวนั้นมานี่ไอ้พ่อมดมานะฮะ คือไม่รู้ว่าเขาจะมาให้เราตอนไหนนะคือแบบ กว่าเขาจะมาเราก็แบบฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เลยฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ถึงฤดูหนาวแล้วมั้งฮะ เมื่อกี้ยังถึงไอ้ฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิอยู่นะไม่รู้ว่า <laughs> ฤดูไหนแต่นี่ฤดูหนาวแล้วนะฮะคือมันหิมะตกแล้วนะ คือถ้าหมดฤดูนี้ไอ้ตัวนี้เราก็จะปลูกไม่ได้มั้ง เพราะผักบางชนิดมันก็ปลูกตามฤดูมันนะฮะ เอาว่าเราก็แค่รอให้ยานนั้นมาถึงนะเอาว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มไอ้ ก้อนเหล็กรอเลยดีกว่านะฮะคือมันเหลือ7อันอะคือ ต้องหา เอา อะไรอะ คือถ้าเราหาครบยานแล้วเราก็จะไปอัพบ้านเลยครับว่าไอ้ของต่อไปเราจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะเอาว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเหล็กกันแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาล่ะรู้สึกว่าคราวนี้เราจะเจอ monster ใหม่นะฮะตอนแรกมันจะเปลี่ยนตามฤดูมั้งไอ้เจ้านี่เจอค้างคาวนะฮะอาโช เฮ้ยเดี๋ยวตีไม่เข้าอ่ะเป็นโดนอะไร โอ้ยมันตีแรงนะฮะเนี่ยอุ้ยค้ายากด้วย ค้างคาวดอกอะไรเอ่ย มีได้ปีกค้างคาวมานะฮะ มี2ตัวมี2ตัวไอ้ตอนแรกเราเจอสลัมนะ เฮ้ยเดี๋ยว ตีค้างคาวไม่ได้ฟาร์มของนี่ลอยหลังนะฮะอาโช เฮ้ยตีพิษเหรอ เฮ้ยนี่ไงยานนี้มาพอดีเลยฮะ ก็จะจบ quest กับเขาพอดี แบบมาได้ถูกเวลาพอดีเลยนะ นี่ไงไอ้พอหมดขายของนะฮะถ้าเราไม่ไปนี่เขาก็จะหายไปนะมันมีเวลาจำกัดไม่ใช่หายไปนะคือขี่ยานไปที่อื่นนะไปขายของที่อื่น ว่าเดี๋ยวขอฮิวชีวิตก่อนขอฮิวเลือดก่อนนะฮะ คือถ้าเราอยู่ใกล้กองไฟมันก็จะฮิวเลือดเดี๋ยวเรา ดูไอ้เหล็กก่อนมีครบไหมเฮ้ยยังไม่ครบว่ะเหลืออีกหนึ่งอันนะฮะ เอาว่าเราซื้อเอาก็ได้นะเพราะตอนนี้ตังเรามีเยอะอยู่นะขายของกับเขา <laughs> นี่ฮะสามารถซื้อได้นะแต่ใช้เหรียญทองตั้ง25เหรียญนะฮะแล้วก็ไอ้ต้นได้ก็มีแล้วนะฮะคือง่ายๆคือเราอัปเกรดนะฮะ จบ quest เลยดีกว่า จะมี quest ใหม่ไหมหรือจะได้ของใหม่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไอ้ต้นได้นี่คือเราได้จากไอ้เจ้าตัวนี้นะ นี่คือหาไอ้สลัมวะ ไอ้ตอนแรกผมมีนะแต่ผมขายไปแล้วอ่ะ โอ้ใช้ได้เลยฮะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ขายนะแต่มันไม่รู้ว่าใช้อะไรไงก็เลยขายไปเลยฮะ เรามาดูของขายเราดีกว่านะฮะ ที่เหลือเราก็มาลองอัพไอ้เจ้าบ้านเราดูนะฮะว่า มันจะมีอะไรให้เราทำมาต่อไปนะนี่ เดี๋ยวเฮ้ย เอาไม่ใช่ดิ เอามองผิดเหรอ ตอนแรกว่า เป็น20อันนี่เป็น30นะฮะ เอาว่าเรานอนก่อนดีกว่านะฮะรู้สึกว่าเวลเราจะอัพใช่ไหมไม่รู้เมื่อกี้นะ ใช่จริงด้วยฮะ เขาจะมี skill ให้เราอัพนะ อันนี้อะไร activate อะไรนี่แหละนะฮะ แล้วก็จะมีไอ้ตัว X นี่เป็นอะไรเพิ่มฮิวกับ e point นะแต่ว่าเพิ่มนี้เลยดีกว่า เอาละทุกคนฮะ หลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มเหล็กซะตั้งนานแต่ก็ไม่ได้ครบหรอกแล้วจู่ๆมันมียานอะไรมาไม่รู้นะฮะนี่ ยานแปลกๆนะยานใหม่ น่าจะมีของใหม่ให้เรามั้งดูดิ ใครออกมา เฮ้ยเป็นตัวละครใหม่นะฮะ ถ้าคุยเขาน่าจะมี quest นะลองคุยกันนะฮะ จากดาวไหนวะเนี่ย พิษโอ้ยได้ตะขอเบ็ดเหรอ เฮ้ยเราน่าจะได้ไอ้นี่แล้วนะ เรียกว่าอะไรเบ็ดนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เราได้อะไรมาวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะช่าง เดี๋ยวเราลองไอ้นี่ก่อนดูของเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยของซื้ออย่างเยอะเลยฮะ มีบลูเบอร์รี่แล้วก็ ทานตะวันนะฮะแล้วก็มีข้าวอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเหยื่อตกปลาวะน่าเป็นเหยื่อนะฮะ เดี๋ยวมันมีไอ้นี่ด้วยไอ้อะไรขนมปังนะฮะ ไอ้เดี๋ยวไอ้นี่เป็นอาหารเดี๋ยวเราซื้ออาหารไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ขาดแคลนมาก <laughs> ไม่ค่อยจะมีอาหารให้เลยนะฮะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะขายเหล็กด้วยเลยแล้วกันนะฮะ นี่300นะผม <laughs> ไม่รู้ฟาร์มไว้ทำอะไรนะเอ้ยไม่ใช่เหล็กหินนั่นแหละนะฮะ ฟาร์มหินไว้ไอ้หินคือแบบเราฟาร์มหินไว้ขายได้เลยนะฮะ แบบเหลือไว้สัก200ก้อนก็พอนะฮะไม่รู้เหลือไว้ทำไม150ก็ได้นะเพราะยังไงเราต้องไปขุดไอ้แร่เหล็กอีกแล้วนะ ทีนี้ไม่มีขายอะไรเลยไอ้เจ้าตัวนี้จะเป็นขายพวกผลไม้หรืออะไรมากกว่านะฮะ เอาละฮะแล้วผมก็ได้ฟาร์มไอ้เจ้าแท่งเหล็กครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คราวนี้น่าจะครบของจริงเลยแหละ <laughs> 30จริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าเข้าไปดูคราวนี้มันเพิ่มเป็น40นะแต่ตอนแรกผมน่าจะแบบตาลายไปสักนิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ก่อน ไอ้ตอนนั้นมันให้เบ็ดเราไม่ใช่เหรอนี่ไงนี่ไง อ๋อต้องใช้เชือกอีกนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปทกเดี๋ยวเราค่อยไปตกปลากันนะฮะเอา โอ้รู้สึกว่าฤดูกาลจะเปลี่ยนแล้วนะฮะ เอาล่ะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะฮะ พืชผักเราก็ยังไม่ได้เก็บ ฤดูกาลนี้น่าจะปลูกไว้ได้ไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ปลูกไม่ได้แล้วเราค่อยไปซื้อกันนะฮะรอให้ยานมา แล้วก็บลูเบอร์รี่เราก็เก็บได้แล้วนะฮะ คือเมื่อกี้มันอยู่ฤดูหนาวแล้วก็เลยเก็บไม่ได้นะฮะ ว่าผมต้องปลูกบลูเบอร์รี่นะแล้วก็จะสร้างไอ้แทงน้ำขึ้นมาใหม่นะแล้วก็จะไปปลูกไอ้ต้นไม้ที่อื่นนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บเกี่ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวค่อยเก็บเกี่ยวเดี๋ยวค่อยนี่ เดี๋ยวค่อยอัพบ้านนะเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวกันสักครู่นึง บ้านจะปลูกอะไรได้เพราะตอนนี้ผมได้แตงโมมานะนี่ คือมันปลูกได้2ฤดูนะฮะฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนมั้ง summer นะฤดู summer นั่นแหละนะฮะ ปลูกแตงโมก่อน มันขายแพงนะไอ้แตงโมเนี่ย ถ้าเราอัพบ้านเปลี่ยนเวลต่อไปมันน่าจะไอ้นี่นะน่าจะทำไอ้แปลงผักได้อีกนะฮะ นี่ไงยาได้นี่มาแล้วนะ เอาไปมาช่างเราไม่ต้องคนโลกหรอก <laughs> ปลูกแตงโมเสร็จก็มานี่ฮะอัพเลยดีกว่า มีอะไรให้ทำไหม ไม่มีนะไม่ว่าอัพเลยดีกว่า อะไรอ่ะ โอ้น่าจะสามารถเผาทองได้นี่ มีที่ขุดเหมืองด้วยนะฮะ มีบ้านใหม่ฮะมีเขียนบอกด้วยว่าไอ้ไดแรนนะ ได้เป็นบ้านหลังสุดท้ายนะใช่ด้วยนะฮะคืออัพสุดได้แค่นี้นะคือเวลสูงสุดแล้วแหละ ไม่รู้ทำอะไรได้อีก นี่ครับทำขนมนะฮะทำเค้ก ก็มีแค่นี้ยังไม่ปลดล็อกนะที่เหลือ ทองนี่ไงฮะตอนแรกว่าจะขายทองแล้วแหละ <laughs> แต่ตอนแรกก็ไม่รู้มันจะใช้ได้นะไปมาก็ใช้ได้จริงๆนะฮะ ก็มีอะไรอีกก็น่าจะหมดแค่นี้มั้ง ไอ้ห้องทดลองนี้ก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นบอกมีเหมืองแร่ด้วยเหมืองแร่อยู่ไหนอ่ะ น่าจะอยู่แถวๆนี้มั้ง ว่าช่างนะฮะเดี๋ยวเรานี่ก่อน ไม่แน่อาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะ เดี๋ยวเราเปิดแมปดูก่อนนะฮะมันจะมีอะไรเกรดเพิ่มไหม ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ได้บอกมีมันขึ้นบอกเหมืองแร่อะไรไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าช่างเถอะนะฮะ เดี๋ยวเรามันมีอะไรนี่เดี๋ยว โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงสร้างได้นะฮะ คนบ้าที่ไหนสร้างเหมืองแร่ได้เอง เราจะไปสร้างที่ไหนวะเนี่ย อ๋อน่ะอัปเกรดค้อนเนาะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนนะ บ้านอยู่ไหนเอ่ย <laughs> คือมันไม่มีที่บอกมันหลงทางนะต้องเดินกลับใช่ปะ ข้างล่างเนี่ยนะ ว่าเราต้องเคลียร์ไอ้ quest พวกนี้ก่อนมั้ง คือเราต้องไปตกปลานะฮะ ก่อนจะไปตกปลาต้องทำเบ็ดก่อนใช่ไหม เบ็ดเราอยู่ในเบ็ด ใช้ได้แล้วก็ไอ้เหล็กนะฮะหนึ่งอันได้มันครับ หนึ่งอันก็เดี๋ยวมีต้นได้เกียนมาเนี่ย ไปดูก่อนนะฮะอ๋อ2อันเหลือพออยู่นะฮะ ก็ครับมาเลยฮะ ผมไม่ได้ใช้เชือกหรอกมั้ง เฮ้ยไอ้พ่อค้านี่มาอีกแล้วฮะซื้อของด้วยเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไปขุดเหล็กก็ซื้อเลยนะฮะ ตอนแรกก็ว่าจะไปขุดนะ แต่เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาละซื้อดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเก็บไอ้ผลนี้ไว้ก่อนมันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะฮะ มาคราวนี้เรามาคาบเบ็ดกันเลยเราจะไปตกปลากันนะฮะ มีไม้เยอะอยู่ มันต้องมีเหยื่อด้วยใช่ปะ เหยื่อว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะนี่ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาตกกันเลยดีกว่านะ หาหน้ามาดิ โอ้ใช่ด้วยฮะเป็นเหยื่อ เอาแล้วจะดูยังไงวะเนี่ย คือต้องรอใช่ปะ ไม่รู้วิธีตกนะตกยังไง เอ้ามัน ตกไปยังไง ไอ้ต้นไม้มันบัง โอ้ยเดี๋ยว บ้าเฮ้ยเดี๋ยว ต้นไม้ต้นไหนบังวะเนี่ย ต้นนี้เหรอเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อต้องรอนะฮะเมื่อกี้เขาให้กด B แต่เรากด A นะกดพลาดไปนิดนึงนะฮะขอไปด้วย <laughs> เอาใหม่ฮะ อ๋อเดี๋ยวอ๋อมันโยกไอ้นี้ได้ เฮ้ยไปเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว อ๋อมันแต่ละครั้งมันขึ้นไม่เหมือนกันนะฮะ ไป เราต้องดูเลย วายโอ้ย คือมันไม่ได้ขึ้นมาแบบไอ้นี้เลยนะฮะ มันไม่ได้ขึ้นมาแบบตอนแรกเลยคือมันขึ้นเฉพาะไอ้ตอนที่เราจะไอ้นี่เฮ้ยอุกกาบาตไปแล้ว สามลูกเลยสามลูกเลยบูริสอ๋อไอ้รถคันนี้มาอีกแล้วไอ้ยาน ยานคันนี้มาอีกแล้วนะฮะดูก่อนว่าเขามีอะไรไหมเราซื้อบ้างนะฮะ คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรไว้ขายเลย ลงจอดไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เป็นยานอาหารนะนี่เห็นเป็นรูปนี้ เฮ้ย รับ quest กับเขาพอดีฮะ ได้อะไรไหม อะไรอ่ะมีรั้วด้วยเหรอ quest รั้วนะฮะ go back อะไรอ่ะ ทำรั้วเหรอ หรือคราฟรั้ว ไม่หรือทำรั้ว ไม่มีวางรั้ว5อันนะฮะ โอ้แต่ใช้ไม้เยอะอยู่นะ ว่าเราไม่เสร็จภายในเขาอยู่หรอกนะฮะเอาว่าเดี๋ยวเราซื้อไอ้ นี้เหมือนเดิมมาขนมปังของกินนั่นแหละ แล้วเราก็มาทำรั้วกันต่อเลย เผื่อไอ้เจ้า เมื่อกี้มันมาอีกนะฮะ นี่เราไม่ต้องทำไอ้เนี่ยไม่ต้องทำแบบให้มัน อะไรแบบวางแบบ เป๊ะๆกันขนาดนั้นแบบวางแบบนี้มันก็สวยงามมันเองนะฮะ เอาละนี่ฮะไอ้นี่บางทีมันขึ้นให้เราอัปเกรดอะไม่รู้มันขึ้นยังไงนะฮะ มันน่าจะอัปเกรดอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ว่าผมต้องไปฟาร์มไอ้แร่เหล็กมาสักพักนะฮะ คือแบบเผื่อมันได้เผื่อมันมีอะไรเพิ่มเติมให้เราเพิ่มขึ้นนะฮะเผื่อจะอาจไปได้เดินทางไปดาวดวงใหม่หรืออะไรสักอย่างว่าเดี๋ยวผมไปขอขุดแร่กันสักพักนะเพื่อมา ทำให้เจ้าตัวนี้แหละ แล้วถ้าขุดไปขุดมาเราไอ้ยานพวกนั้นมาแล้วก็ขายของแล้วก็ไปซื้อแร่เลยนะฮะมันใช้ไม่เยอะไงใช้แค่20ก้อนนะฮะ เอาแล้วรู้สึกว่าหลังจากที่ผมกำลังไอ้ฟาร์มไอ้ของนะฮะมันมี monster ใหม่มาอีกอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโคตรไอ้นี่เลย ตีไม่เข้าเลยฮะอุ้ย อันตรายเอ้ย ยิงอยู่ยิงไอ้นี่เฮ้ยมันตีเขาแรงจังวะ ตีแล้วก็ถอยนะ อุ้ย เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวต้องถอยวะ เอาดีดอกอะไรมา น้ำผึ้งเหรอ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว อ้าวอันตรายมากอันตรายมาก ระวังนะฮะระวังระวังตีแล้วถอยนะ step เราเหมือนเดิมมันไม่เหมือนในพวกสลัมแล้วก็ไอ้ค้างคาวนะ เฮ้ย วิมันตีเราไม่เข้าเราก็ตีมันไม่เข้าแล้วเอาดิเอาดิ โชว์โชว์ โชว์อุ้ย โดนสวนไปเลย กำลังฟาร์มของอยู่ ถ้ามาเยอะกว่านี้นี่จะสู้ไหวไหมไม่ได้ปีกด้วยนะฮะ เอาละฮะแล้วยานในอาหารของเราก็ได้มาถึงแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ง่วงด้วย เดี๋ยวเราคุยกับเขาเลยดีกว่าว่าไอ้ quest นี้จบแล้วเขาจะให้อะไรเรานะฮะ เอาเดี๋ยวมีของไหมมีอีกเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อมีฮะนี่ น่าจะเป็นป้ายเหรอ ที่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราจำลองอัปเกรดนี้ดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะตอนนี้ผมได้เหล็กครบแล้วนะฮะไปอัพเลยดีกว่านะฮะ คืออัพไม่รู้อัพทำไมนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ หรืออัพแล้วเราอาจจะได้แร่เพิ่มขึ้นหรอ ไม่ใช่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม เอาว่าช่างอะคือเราอัพแล้วก็ <laughs> อัพไปเถอะนะไม่รู้ไอ้ตัวนั้นมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอะ ไอ้แร่นี้เหรอ แล้วก็ไอ้ quest นี้ผมรู้แล้วนะครับว่าทำยังไงเนี่ยไอ้ตัวนี้นะฮะคือสมมุติว่าไอ้ฐานเรามันใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมฮะคือมันเหลือ86เราก็มาทุบไอ้นี่อีกหนึ่งที มันก็ขึ้น100นะฮะ คือง่ายๆคือถ้ามันใกล้จะหมดเราก็มาทุบแล้วก็ทำไอ้ ก้อนสีฟ้านั้นให้เต็มนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เขาต้องนอนก่อนแล้วล่ะนะฮะ คือถ้าจะไม่เต็มคือง่ายคือเราต้องไปฟาร์มของหรือไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆนั่นแหละนะฮะมันก็จะขึ้นมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แต่ขึ้นไม่เยอะหรอก วิ <laughs> ฝนตกนะฮะแล้วก็เราง่วงนอนด้วย เอาว่าเราคงต้องไปนอนนะฮะเอาว่าเดี๋ยวผมจะไปลองทำไอ้ quest นี้ดูนะว่ามันจะใช้เวลานานไหมนะไอ้ แบตเตอรี่นี่แหละฮะ เอาว่าเดี๋ยว เรากลับมาเจอกันฮะหลังจากที่แบบใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ เอาละฮะรู้สึกว่าจะมี monster ใหม่ๆอีกแล้วนะผมอะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราใช้กำปั้นวะ เฮ้ยเราโดนอะไรพิษเหรอ ไอ้บ้าเห็ดอุ้ยอุ้ย รู้สึกเราต้องขับมันซะก่อนนะ ติดพิษนะ เฮ้ยแก้พิษยังไง เดี๋ยว มันจะหายไปอีกไหมเนี่ยเดี๋ยว โอ้หายไปอยู่นะฮะ <laughs> นึกว่าจะไม่หายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรากำลังทำอะไรอยู่อะตอนนี้ ลืมไปเลยฟาร์มนานไปนะฮะ เอาว่าก็ได้เวลาสมควรที่เราต้องปิดคลิปแล้วนะฮะแล้วก็ผมไปเจออีกอย่างหนึ่งนะที่เรายังไม่ไปทำคืออย่างนั้นมันจะอยู่ไอ้ตรงนี้นะนี่ไอ้ตรง โขดหินนี่นะนี่ มันจะมีไอ้รอยแตกอยู่ข้างหลังโขดหินนะเห็นไหมฮะ ไอ้ตรงนี้แหละมันให้เราทำอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ผมไปฟาร์มไอ้หินตรงนั้นฮะ แล้วก็ อะไรก็ไปเจอนะฮะว่ามันให้ทำอะไร เราแบบมันใช้เชือก2อันแล้วก็ไม้15ท่อนนะฮะแล้วก็เหล็ก5อัน คือผมมีไอ้เหล็กครบอยู่นะแต่ไม่มี เชือกกับไม้นะเอาว่าเราไว้มาทำกันคลิปหน้าเลยดีกว่านะแล้วก็ไอ้ quest ไอ้แบตเตอรี่ 20% เอ้ย 100% กับไอ้ลูกแก้วสีฟ้านั้น น่าจะเสร็จภายในคลิปหน้าพอดีนะ เอาว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ